สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาตติดรถมีโอ หนึ่งร้อยสิบห้าเนาะ อ่ะนี่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับป้ายทะเบียน สองสองเจ็ดเจ็ดนะครับอ่าตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมแทงรูกุญแจเนาะแทงปุ๊บบิดรูกุญแจเลยพังเลยสตาร์ทรถหนีไปเลยอ่าดังนั้นการขโมยผม จะมาแก้การขโมยนะครับโดยการกดล็อกสองครั้งนะครับการขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านล็อกปิดเสียงได้นะกดล็อกให้ดูตึ๊กตึ๊ก กดสองครั้งใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับจะไม่รบกวนชาวบ้านเลยการขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องเนาะฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะร้องละขี่รถดังๆหน่อยก็หน่อยก็จะร้องละของผมจะไม่ร้องเลยของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บบิด สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุด มันจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นแต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เนาะการขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บพังแล้วเนาะ อ่าของผมขี่รถตากฝนได้เลยรีโมทไม่ต้องกลัวกันช็อตเนาะการขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็ช็อตละ ผมจะสั่งสตาร์ทที่รีโมทพอดีรถน้องเขาไปแต่งมาเนาะน้องกดเร่งคันเร่งได้เนอะผมจะกดสั่งสตาร์ทที่รีโมทนะครับกดสองครั้งนะครับ อ่าติดเลยอ่า ก็ถ้าสมมุติเราจะดับเครื่องก็กดปุ่มปลดล็อกนะครับดับ การขโมยรับประกันให้หนึ่งปีนะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com ถ้าสมมติมีโจรใช้กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจรถเราแทงปุ๊บสตาร์ทเรา สตาร์ทรถไปเอ้ยเราเห็นพอดีเฮ้ยมันขโมยรถเรา ให้กดปุ่มปลดล็อกนะครับรถจะดับเองเลยนะครับ อ่ารถดับเลยเนาะเราก็ตามไปเอารถมาเนาะการขโมยราคาพันสองนะครับรับประกันให้หนึ่งปีจากเว็บกันขโมยรถ .com ใครอยากอยากดูก็ไป search คำว่ารถกันขโมยรถมีโอก็ได้เนาะหรือว่าอยากดูรถรุ่นอะไรก็ไป search ดูได้เลยเนาะ วันนี้ติดไปอีกคันเนาะ ขอบคุณครับ